เอาละครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ
สำหรับตัว vivo เองนะครับ การเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนธีมจะอยู่ในแอปของ vivo นะครับ ที่เขียนว่าธีมนะครับ ตัวนี้นะฮะ จะไม่ได้อยู่ในเมนูการตั้งค่านะครับ จากนั้นนะครับมาที่คำว่าฉันนะครับ ทางด้านล่างขวานะครับ ก็จะเจอนะครับว่าเรามีธีมในเครื่องกี่อันนะครับ มีวอลเปเปอร์กี่อันนะครับ แบบอักษรภายในเครื่องมีกี่อันนะครับ แบบอักษรนี่มีอย่างเดียวนะครับ ถ้าเรากดดาวน์โหลดเพิ่มนะครับ ก็จะมีบางอันที่เสียตังค์แล้วก็ไม่เสียตังค์นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ก็ สิบห้า บาทนะครับ หรือว่าเราจะทดลองใช้ฟรีได้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ สำหรับการโหลดนะครับ เดี๋ยวผมจะทำช้าๆไปพร้อมๆกันนะครับ การโหลดนะครับ ฟอนต์ของ vivo นะครับ แบบที่ไม่เสียตังค์นะครับ ก็มาที่แอปอ่า Play Store นะครับ จากนั้นนะครับ ค้นหาคำว่า ฟอนต์ vivo ครับ อ่า นะครับ ก็จะเจอตัวที่เขียนว่า U Font for vivo นะครับ ตัวนี้มีคนโหลดไป หนึ่งล้านกว่าคนนะครับ ก็ถือว่ามีความเป็นมาตรฐานนะครับ คนใช้เยอะนะครับ อ่า แตะเข้าไปเพื่อดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็เลือกติดตั้งครับ ติดตั้งเสร็จแล้วเปิดขึ้นมาเลยนะครับ อนุญาตให้ UFont นะครับ เข้าถึงข้อมูลมีเดียและไฟล์หรือเปล่านะครับ อนุญาตนะครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับ ให้เราเลือกมาที่ขีดสามขีดทางด้านบนซ้ายตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนหาคำว่าไทยนะครับ ก็จะเจอฟอนต์ไทยนะครับ อันนี้ก็ต้องแนะนำก่อนนะครับ เพราะว่าบางฟอนต์บางตัวก็จะไม่สามารถใช้ได้กับโทรศัพท์บางรุ่นของ vivo นะครับ ดังนั้นให้เราลองเปลี่ยนแล้วก็ให้เราลองดูว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ อ่าผมจะลองนะครับโหลดฟอนต์นิดเบอร์ห้าสิบนะครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นให้เราเลือกดาวน์โหลดฟอนต์นะครับ ก็ถ้ามีโฆษณาขึ้นมาก็รอสักพักหนึ่งแล้วก็ปิดไปนะครับ เขาก็จะบอกว่าการเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนยังไงนะครับ เราก็มาเลือก Change Font เลยนะครับ เราจะเปลี่ยนเลยนะครับ ก็จะกลับมายังหน้าแอปที่เป็นแอปของทีมนะครับ จากนั้นนะครับเรามาเลือกคำว่าฉันนะครับ จะสังเกตเห็นว่านะครับ แบบอักษรภายในเครื่องตัวนี้มีอยู่สองตัวนะครับ เพราะเมื่อกี้มีอยู่ตัวเดียวนะครับ เราจะเลือกใช้แบบอักษรของ UFont นะครับ ก็คือแบบอักษรที่เราโหลดมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ แตะที่คำว่า UFont Style ครับ ก็จะเจอฟอนต์ที่เราเลือกมานะครับ เลือกคำว่าใช้ครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ เสร็จแล้วครับ แบบอักษรภายในเครื่องของเราก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ถ้าเราอยากใช้ตัวใหม่นะครับ เหมือนเดิมนะครับ มาที่สามขีดเหมือนเดิมนะครับ เลือกคำว่าไทยเหมือนเดิมนะครับ อ่า อยากใช้ตัวใหม่นะครับ ฟอนต์สุขสันต์วันเกิดนะครับ อ่า ดาวน์โหลดฟอนต์นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ เช็คฟอนต์เลยครับ มาที่คำว่าฉันเหมือนเดิมนะครับ แบบอักษรภายในเครื่องนะครับ ก็จะมีสองอันเหมือนเดิมนะครับ เราก็เลือกเป็น U Font Style นะครับ ก็จะมีฟอนต์เมื่อสักครู่ครับที่เราโหลดมานะครับ เลือกคำว่าใช้นะครับ อันนี้จะโหลดได้ทีละฟอนต์นะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ก็คือ U Font Style กับพื้นฐานนะครับ ตัวนี้ก็คือที่มากับ application นะครับ มันจะไม่สามารถนะครับ โหลดฟอนต์มาเก็บไว้เยอะๆได้นะครับ เพราะว่ามันจะโหลดได้มาทีละฟอนต์นะครับ หากใครอยากกลับไปใช้ฟอนต์เดิมนะครับ ก็มาเลือกที่คำว่าพื้นฐานครับ อ่า ก็เลือกคำว่าใช้นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะกลับมาเป็นฟอนต์เหมือนเดิมตัวเดิมนะครับ
เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับ ได้ผลเป็นยังไงบ้างมาโพสต์บอกเพื่อนๆเราด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าหากคลิปวิดีโอนี้ถูกใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ